ทำไมโยนแล้วมันปั๊มวะคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมฮะว่าเรากำลังโยนดาบอยู่แต่ว่า โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ VictoryCast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเล่นเกม Minecraft นะฮะในโหมด Super Noob กันนั่นเองอ๋อคุณผู้ชมเห็นของภายในช่อง Victory ของเราไหมฮะนี่คือของสัมมนาคุณนะฮะสำหรับเจ้าตัว Data Pack ตัวนี้นะฮะมี เอ็กซ์ พี นะฮะแล้วก็มีหลอดเลือดทั้งหมดสามแถวแบบเรียวๆเลยนะฮะชุดเกราะไม่ต้องใส่เลยฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเรามีชุดเกราะแบบ full premium ที่กำลังล่องหนอยู่ด้วยนั่นเอง โคตรแจ๋วนะฮะภายในวิดีโอที่สำรองนะฮะก็มีของสามอย่างมาให้เราด้วยนะฮะจะเป็นลูกธนูนะฮะแล้วก็มี Ender Pearl แล้วก็จะมีแท่งไฟด้วยนั่นเองนะฮะในส่วนของเอฟเฟกก็มีเอฟเฟกต์ Infinity มาให้เราทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนั่นเองนะฮะเหมาะสำหรับคนที่เป็น super noob อย่างผมมากๆเลยนะฮะมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครไม่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งกำลังใจผมด้วยแค่ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถติดตามอินสตาแกรมผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับสามารถทำการคอมเมนต์ เอฟ ซี พี่วิกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองตอนนี้เรามี firework นะฮะคุณผู้ชมดูจากตรงแล้วผมคิดว่าจะต้องใช้ firework เนี่ยในการบินไปบินมาเพื่อทำการหาเกาะใหม่กันนั่นเอง <laughs> อะไรมันจะยากลำบากในรูปแบบนั้นนะฮะโอเคหนึ่งสองสามไปแล้วฮะคุณผู้ชมนี้โอ้โหโอ้โหบินหน่อยฮะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วผมคิดว่าเราจะต้องหาเกาะใหม่ที่ดีมากกว่านี้นะฮะคุณผู้ชมคิดว่าเราจะเจอเกาะไหมฮะผมคิดว่าเราจะเจอโอ้โหโอ้โหโอ้โห เราเจอไปดีเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าในมือผมมีอะไรนะฮะเบรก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 ในมือผมนะฮะคุณผู้ชมมี obsidian อ๋อเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าผมสามารถทำการสร้างประตูได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมประตูมันสร้างออกมาในรูปแบบไหนวะอ่าน่าจะเป็นแบบนี้นะฮะโอ้โห easy มากๆเลยโอ้โหผมเพิ่งสังเกตเห็นนะคุณผู้ชมว่าบล็อก obsidian ไม่หายไปนะฮะ firework ก็ไม่หายไปด้วยฮะคุณผู้ชม โคตรแจ๋วนะฮะมีไฟแช็กให้เราด้วยคุณผู้ชมโอ้โห อะไรมันจะ easy ในรูปแบบนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเอาไฟแช็กวางไว้ก่อนละกันนะฮะโอ้ easy นะฮะโคตรที่จะ easy นะฮะโอเค What Oh my god คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ไหมฮะเหมือนเราคลิกซ้ายแล้วเราเป็น game mode เลยฮะคุณผู้ชมโอ้โหเป็นไงคุณผู้ชม บอกนี่ตกลงมาระเนระนาดเลยนะฮะโอเคโอเคเดี๋ยวประกอบให้สักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะให้มันดูแบบสวยงามสวยงามอะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> ทำทางลงให้ด้วยคุณผู้ชม โค ตรเกรียนเลยนะฮะโอ้โหมันเป็น game mode ที่บอกว่าดีมากๆเลยนี่เองนะฮะคุณผู้ชมแต่เพียงแค่ว่ามันอยู่ในรูปแบบของ survival กันนั่นเองนะฮะเราสามารถโยนของทิ้งได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชมเราลองโยนนะฮะทำไมโยนแล้วมันปั๊มวะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมฮะว่าเรากำลังโยนดาบอยู่แต่ว่าดาบที่เรากำลังโยนไปนะฮะมันปั๊มเว้ยคุณผู้ชมเหมือนกับว่าของที่มันทำการให้เรามาของพวกนี้มันไม่มีวันหายไปเลยนั่นเอง What the fuck โอเคคุณผู้ชมอ่าถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการเก็บของพวกนี้ไว้ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมเราไม่มีไม้นะฮะเอ้ยตรงนู้นเหมือนกับว่าจะมีไม้ว่ะคุณผู้ชมผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเกาะใหญ่มากกว่านี้แน่ๆเลยนะฮะโอเคโอ้นั่นไงคุณผู้ชมมันมีไม้อยู่คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปเกาะนู้นกันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมเพื่อทำการไปเก็บไม้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป Nether กันภารกิจของเราในวันนี้ผมคิดว่าคงเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนะฮะหลายๆคนเนี่ยน่าจะทราบกันแล้วถ้าเกิดมันเป็นรูปแบบนี้แสดงว่าเราตกอยู่ที่สูงก็ไม่ตายใช่ไหมฮะคุณผู้ชมลองดูดิโอ้โห easy นะฮะโอเคนี่ใช้ดาบในการตีก็ได้คุณผู้ชมแต่เกิดเราใช้ขวานเนี่ยก็จะเร็วมากกว่านั่นเองนะฮะโอเคได้มาเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมการตัดต้นไม้พวกนี้นะฮะถึงมันจะเป็นต้นใหญ่ก็ตามนะฮะแต่ว่าเรามีในรูปแบบของ super noob ผมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่ว่า easy มากๆเลยนะฮะหลอดเลือดก็เยอะอ่ะคุณผู้ชมเกาะนี่ถือว่าไม่จำเป็นสำหรับเราเลยนะฮะโอเคเก็บไม้สักหน่อยนึงนะฮะคุณผู้ชม เก็บอย่างเร็วนะฮะลูกธนูนะฮะ infinity อย่างแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเราไปสู้พวกอะไรที่มันอยู่ภายใน Nether นะฮะไม่มีความเป็นห่วงอะไรเลยฮะคุณผู้ชมว่ายังไงแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ลูกธนูแบบสบายๆเลยนั่นเองนะครับโอเคคุณผู้ชมอ่าทำการทุบสักหน่อยนึงนะฮะโอ้โห ลงมาในถ้ำพอดีเลยว่ะคุณผู้ชมเราลองไปสู้กับ monster ตรงนี้ก่อนดีไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราอยากรู้นะฮะว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนนะฮะนี่ผม drop ดาบไปด้วยนะคุณผู้ชมโอเคทำการโยนทิ้งไปดูซิคุณผู้ชมว่าด้านล่างนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะฮะแต่ว่าเราเอาชุดเกราะหลอกไปดีไหมคุณผู้ชมเอออย่างน้อยนะฮะคุณผู้ชมเรามีเหล็กก็ให้มันอุ่นใจสักหน่อยนึงนะฮะว่าไงเหล็กเนี่ยเราต้องใช้อยู่แล้วแล้วก็อย่างหนึ่งเลยก็คือหินนั่นเองเพื่อเราทำการ craft เตาพงเตาเผาอะไรประมาณนี้นะฮะเราจะได้มีหินใช้ภายในอนาคตกันนั่นเองนะครับโอเคเก็บมาโอ้ยโคก็ใช้เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมแป๊บเดียวนี่เราได้หินมาเยอะมากๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมโอเคทำการเก็บโคก่อนนะฮะยังกับ game mode easy จัดๆนะฮะโอเคเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมด้านบนมีโคเพิ่มเติมนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมว้าวดูจากตรงแล้วผมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่โซฮอโซฮอสำหรับเรามากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมการเก็บ coal ถือว่าเป็นอะไรที่ simple มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมไม่มีปัญหาอะไรเลยโอเคทำการเก็บไปนะฮะตรงนี้มีเหล็กหนึ่งก้อนนะฮะโอเคด้านนี้มี coal เพิ่มเติมด้วยคุณผู้ชมโอเคเราก็ทำการเก็บไปนะฮะเชื้อเพลิงนี่ต้องใช้กันอยู่แล้วภายในอนาคตนี่ถือว่าเป็นคลิปแรกภายในรอบหลายเดือนก็เป็นไปได้นะฮะคุณผู้ชมที่เราจะไป survival ที่อื่นที่ไม่ใช่ world ปกติของเรากันนั่นเองด้านนี้นะฮะมีในส่วนของ coal เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มีเหล็กด้วยคุณผู้ชมโอเคทำการเก็บเหล็กมานะฮะเหล็กนี่ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมเราได้เหล็กมาประมาณสิบเก้าก้อนนะฮะซึ่งถือว่าเยอะได้อยู่นะคุณผู้ชมแต่ว่าก็โอเคนะฮะแต่จริงๆแล้วนะของที่เรากำลังถืออยู่นะตอนนี้เนี่ยมันก็เป็น Nether มันก็ถือว่าโหดแล้วในระดับหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเราเอาไปเพิ่มละกันนะฮะจะได้ง่ายๆดีนะครับโอเค ได้โคมาเพิ่มคุณผู้ชมตรงนี้โอ้ตรงนี้ก็มีโคนะฮะโอ้โหมีโคทุกที่คุณผู้ชม <laughs> โครอเราอยู่นะฮะผมคิดว่ามันรู้นะคุณผู้ชมว่าวันนี้เรามาในรูปแบบไหนนะฮะใช่แล้วครับผมมาในรูปแบบของ super noob เพราะฉะนั้นนะฮะโคพวกนี้นะมันก็ยืนรอเราอยู่นั่นเองนะครับเราได้หินมาทั้งหมดประมาณ สามสี่ กองได้โอเคถือว่าเป็นอะไรที่ very good มากๆเลยนะครับทำการหินเก็บหินพวกนี้ไปนะฮะมีเหล็กตรงนี้ด้วยคุณผู้ชม <laughs> เหล็กนี่ก็อยู่ทุกพื้นที่นะฮะมันก็น่าจะรอเราอยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็ได้เชื้อเพลิงตามที่เราต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ของเรากันนะฮะแล้วเราก็จะทำการไป survival ในส่วนของ Nether กันนั่นเองแน่นอนครับคุณผู้ชมว่าเราก็จะทำการใช้ firework ไปเหมือนเดิมเลยนะฮะนั่นไงคุณผู้ชมจุดที่เรากำลังจะไปในณตอนนี้นะฮะโอ้ย firework นี่เป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนะฮะเบรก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  เลยเฉยเลยคุณผู้ชมโอ้โหต้องขอโทษด้วยนะฮะเพราะว่าเครื่องบินของเราเนี่ยมันไม่มีล้อลงนั่นเอง โอเคเมื่อกี้ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะฮะคุณผู้ชมว่าภายในเกาะนี้เนี่ยมันมีถ้ำด้วยนะฮะเอ้ยแต่ว่ามันเป็นถ้ำน้อยๆว่ะคุณผู้ชมเราอย่าไปสนใจมันเลยดีกว่าถ้าเกิดเราไปที่ Nether แล้วเนี่ยคงเป็นอะไรที่ดีมากกว่านี้นั่นเองโอเคเดี๋ยวจะทำการทิ้งของก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมว่าตอนนี้ของเราเยอะมากๆเลยนะฮะจะทำการแปรรูปไปสักหน่อยนึงนะครับแล้วก็เอาโต๊ะ craft มานะฮะโอเคอ่าเดี๋ยวผมจะทำการวางโต๊ะ craft ไว้ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็จะทำการเอาเตาเผามานะฮะผมนึกว่าหินจะไม่หายไปซะอีกนะเนี่ยคุณผู้ชมแต่ผลสุดท้ายแล้วหินต้องหายไปแล้วก็ทำการใส่เชื้อเพลิงนะฮะแล้วก็ทำการใส่เหล็กไปนะครับซึ่งระหว่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็จะรอให้เหล็กเนี่ยมาโดนเผาไปละกัน
Five minutes later.
ซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมผมคิดว่ามันน่าจะเผาได้เยอะมากๆเลยอุ้ยสิบแปดชิ้นนะคุณผู้ชม อี เอ็กซ์ พี ถือว่าตันมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมคิดว่าเราเอาชุดเกราะไปดีไหมฮะคุณผู้ชมอาจจะเรามาลองดูกันถ้าเกิดสมมติว่าผมทำการ craft ชุดเกราะเพิ่มเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนนะฮะนี่ใส่เกราะเพิ่มไปนะฮะน่าจะไม่ช่วยอะไรมากมายนะคุณผู้ชมแต่ว่าก็เอาเถอะฮะคุณผู้ชม <laughs> ถือว่าใส่ไว้ให้มันมีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะฮะนี่ใส่เกราะด้วยคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้โอ้เราใส่เกราะไม่ได้คุณผู้ชมเพราะตอนนี้น่ะเราใส่ปีกอยู่นั่นเองนะฮะครับคืนได้ไหมวะเนี่ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมอ๋อแล้วก็มีเศษเหล็กด้วยคุณผู้ชมอ่าได้มาสองก้อนนะฮะอย่างน้อยนะฮะคุณผู้ชมเราก็ได้รองเท้านะฮะเอ้ย easy นะฮะได้มาห้านะฮะแล้วก็หก เจ็ดนะฮะเหมือนกับว่าขาดอีกก้อนหนึ่งก็น่าจะเป็นแปดก้อนถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเจ็ดก้อนเนี่ยเราก็ได้กางเกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะขาดอีกแค่ก้อนเดียวนะฮะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้นะครับผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะเตรียมพร้อมได้แบบว่าดีมากๆเลยนะฮะอะไรที่ไม่สำคัญเราก็ทำการโยนทิ้งไปนะฮะหินสำคัญอยู่แล้วนะฮะอันนี้สำคัญอยู่แล้วนะฮะชุดเกราะน่าจะไม่ได้ใช้แน่ๆนะฮะไฟแช็กสำคัญอยู่แล้วนะฮะเศษทองไม่น่าจะใช้อันนี้นี้อันนี้นะฮะอันนี้อันนี้โอเค เราก็ทำการทิ้งไปในรูปแบบนี้นะฮะระหว่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอทำการปั๊มหินรอแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมถึงมันจะเหลือแค่ก้อนเดียวก็ตามแต่ว่าหินก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำคัญนะฮะจะได้ทำการปั๊มไปแบบรัวๆในรูปแบบนี้เลยนั่นเองนะฮะโว้ สุดยอดคุณผู้ชมเราจะได้หินมาแบบเยอะๆอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคฮะคุณผู้ชมประมาณนี้น่าจะได้เพิ่มเติมมาค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเหล็กของเราก็โดนเผาเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปที่ Nether กันนะฮะเราไปลองดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าภายใน Nether เนี่ยมีอะไรรอเราอยู่นั่นเองนะฮะอุ้ยน่าสนใจว่ะคุณผู้ชมเวอร์ชั่นใหม่ด้วยนะฮะสวัสดีครับโอ้โห โคตรสุดยอดคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าเราโดนลาวาได้ไหมฮะผมคิดว่าเราโดนได้ว่ะ <laughs> Oh my god แล้วคุณผู้ชมคิดว่าเราจะตายไหมฮะคำตอบเลยก็คือไม่ตายนะฮะยังกับอมตะอะไรประมาณนี้นะฮะอ้าว What the fuck อันนี้ผมขอโทษจริงๆเลยฮะคุณผู้ชมคือผมไม่ได้เป็นสาย survival นะฮะผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมว่าเราไม่สามารถทำการใช้ firework ภายในนี้ได้นะฮะนี่ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ยคุณผู้ชมผมต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะสวัสดีเพื่อน <laughs> นายกำลังทำอะไรกันอยู่หรอแต่ว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต่อเข้าไปด้านในกันดีกว่านะฮะดูซิคุณผู้ชมว่าเราสามารถทำอะไรกันได้บ้างนะฮะถ้าเกิดเราต่อขึ้นมาบนนี้นะฮะโอ้เราสามารถทำการใช้ step parkour ได้อยู่เนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหอะไรผมมันจะเก่งปานนั้นนะฮะแต่ว่าเราน่าจะสามารถบินได้อยู่มั้งใช่ไหมโอเคสามารถบินได้อยู่นะฮะแต่ว่าเราไม่สามารถทำการใช้ firework ได้นะฮะเอ้ยก็จุดได้นี่หว่าคุณผู้ชม เดี๋ยวกันนะ สรุปมันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้กันแน่วะเนี่ยคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปที่สูงๆก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมโอ้โห โคตรใหญ่เลยคุณผู้ชมนี่ผมอยู่ biome ไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าด้านบนนั้นต้องเป็น Nether อย่างแน่นอนเลยนะฮะสรุปแล้วเราสามารถทำการใช้ firework ได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมทำการต่อขึ้นมาด้านบนลองดูก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมได้ไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะฮะอ่าทำการเอียงมาด้านซ้ายสักหน่อยนึงนะฮะโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคฮะคุณผู้ชมไหนดูซิคุณผู้ชมว่าเราสามารถทำการใช้ firework ได้หรือเปล่านะฮะสรุปแล้วนะฮะอ๋อก็ใช้ได้นี่หว่าคุณผู้ชมแล้วเมื่อกี้มันเป็นอะไรวะนะ <laughs> โอ้โห oh my god เรายังเอามาท่องทัศนศึกษาคุณผู้ชมภายใน Nether นะฮะโคตรแจ๋วเลยคุณผู้ชมลองนึกสภาพดูนะฮะว่าเรามี firework แบบไม่จำกัดเลยนะฮะโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องคุณผู้ชมอยากขึ้นข้างบนก็ขึ้นได้นะฮะอยากลงก็ลงได้ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ฮะคุณผู้ชม <laughs> เริ่ม lag แล้ว การที่เราเป็น super noob ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะนี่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 ร่อนหน่อยร่อนหน่อยนะฮะเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็น pigman ด้วยอ่ะคุณผู้ชมฮัลโหลนี่เบรกหน่อยคุณผู้ชมอู้ บวกไหมล่ะเพื่อนถ้าเกิดเราตี pigman หนึ่งตัวนะฮะคุณผู้ชม pigman ที่เหลือเนี่ยมันจะมาโจมตีเรานะฮะเราลองตีมันดีคุณผู้ชม <laughs> Oh my god อารมณ์มันเหมือนกับอะไรรู้ป่ะคุณผู้ชมเหมือนเราเป็น god อะคุณผู้ชมคลิกหนึ่งทีแล้วแบบมันก็ตายกันเลยอะไรประมาณนี้นะฮะสวัสดีเพื่อนนี่เน่นี่เน่เราลองลูกธนูได้ไหมคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นลูกธนูเหมือนกับว่าเราจะต้องยิงตามนั้นนะฮะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นดาบเนี่ยเราสามารถที่แบบ one shot one kill ได้เลยนั่นเองนะฮะนี่มาเลยเพื่อนมาเลยนี่เน่นี่เน่นี่เน่ไหนนี่เน่นี่เน่โอเคโอเค อันนี้เหมือนกับว่าเราเจอในส่วนเจ้าตัว pillager ด้วยนะฮะคุณผู้ชมอ่าสวัสดีน่ารักเลยโอ้โหเราไม่เจตมตีมันดีกว่าฮะคุณผู้ชมเพราะตัวมันก็จะ mini mini มากๆเลยนะฮะเก็บทองได้คุณผู้ชมเพราะว่าภายใน Nether เนี่ยเขามีทองด้วยนะฮะแล้วก็สามารถทำการรวมทองเป็นหนึ่งเดียวเพื่อให้เป็นตัว ingot ได้นั่นเองอ่า Nether ก็มีข้อดีคุณผู้ชม เมื่อกี้ผมว่าผมเห็นทองอยู่อ่านั่นไงคุณผู้ชมด้านนู้นนะฮะสวัสดีเด็กน้อย เหมือนกับว่าเด็กน้อยกำลังดูเราอยู่นะฮะคุณผู้ชมว่าเรากำลังทำอะไรนะครับเราได้เศษทองมา ห้าสิบสอง นะฮะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะนี่ one shot one kill เหมือนเดิมฮะคุณผู้ชมเก็บไปแบบรัวๆนะฮะถ้าเกิดภายใน world เราปกติน่ะเหล็กน่ะถือว่าเป็น the first อยู่แล้วถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมภายใน Nether เนี่ยทองก็ถือว่าเป็น the first ด้วยเช่นกันนะฮะว่าอารมณ์ของมันน่ะก็จะเป็นเหมือนกับ iron ภายใน world ปกติเราเลยนั่นเองนะครับเราสามารถทำการหาได้แบบทั่วไปเลยอะไรประมาณนี้นะฮะนี่ผมเพิ่งรู้เนี่ยคุณผู้ชมว่าเราสามารถใช้ pickaxe ในการฆ่าได้ <laughs> นี่แน่นี่แน่สามารถใช้ขวานฆ่าได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะฮะโอ้โหด้านนี้ก็ถือว่ามีเยอะเหมือนกันเว้ยเฮ้ยคุณผู้ชมค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะฮะคือถ้าเกิดสมมุติว่ารอบนี้นะผมกลับไปที่ประตูเนี่ยผมตอบได้คำเดียวนะฮะว่าเราเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับว่าประตูมันอยู่ส่วนไหนของ world นั่นเองนะฮะโอเคบินหน่อยเพื่อนโอ้โหด้านนี้แม่งดำมืดว่ะคุณผู้ชมอ่านี่ไงคุณผู้ชมเราเจอไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ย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 ว โอ้ my god เกือบเลยฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันน่าจะใช่ประตูเราใช่ไหมอ่าใช่จริงๆด้วยนะฮะสวัสดีนี่เน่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 เหมือนกับว่าเราทำการขุดบล็อกได้ด้วยนะคุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะฮะนี่สามารถทุบได้ในรูปแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ปล่อยให้ลาวาเนี่ยมันตกลงไปนะฮะว้า easy นะฮะซึ่งภายใน world นี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรให้เราเนี่ยผจญภัยมากนักนะฮะคุณผู้ชมมันไม่เหมือนกับเวลาเราไปพวก The End อะไรประมาณนี้นะครับไปสู้พวกมังกรมังกรอะไรประมาณนี้อันนั้นเนี่ยจะมีความน่าสนใจมากกว่านั่นเองนะครับด้านนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งฮะคุณผู้ชมว่ามันไม่มีทั้งกล่อง chest แล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากลับไปที่ world เราปกติกันดีกว่านะฮะอันนี้ถือว่า successful มากๆเลยที่เราเป็น super noob นะฮะภายใน world แห่งนี้กันนั่นเองดูซิคุณผู้ชมว่าภายใน world ปกติเราเนี่ยมีอะไรรอต้อนรับเราอยู่หรือเปล่านะฮะแม่งไม่มีเหมือนเดิมเลย โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับภายในวันนี้ก็ได้เป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไลค์นะฮะแล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตาม Instagram ผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองและอย่าลืมนะฮะสามารถคอมเมนต์คำว่า เอฟ ซี พี่วิกได้แล้วนั่นเองก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย